อะไรครับ
อันนี้บายสีแล้วก็เป็นลูกแก้วเอาไว้อธิษฐานขอปู่
อาที่ไปไทยนะ อ๋อโอเค
แล้วก็เราก็โยนลูกแก้วลงไปในแม่น้ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาวัดหลวงพี่แซมนะคะ วันนี้เรามาไหว้ปู่อนันตนาคราชกัน
วันนี้เรามาไหว้ปู่ วัดหลวงพี่แซม เรามาขอพร
ถ้ำพญานาค
ถ้ำพญานาคเกี่ยวกับความรักและโชคลาภ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอเรื่องใดได้หมด
โอเค เราจะไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้างไป อันนี้ทางเข้าจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเดินเข้าไปเลย วันนี้เรามาครั้งแรก อันนี้ก็เป็น ไกด์ของเรา
อันนี้ทางเข้านะครับแต่ก่อนเข้าเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ โอเคกำลังจะถอดรองเท้านะครับทุกคน เพราะว่าเราต้องความรบไม่ว่าศาสนาแหละ
ถอดแค่รองเท้าก็ได้
ถุงเท้าก็ถอดก็ได้ โอเคทุกคนเข้ามาเลยจ้ะ โอ้ใครปิดไฟเนี่ยโอ้ถอดรองเท้า โอ้ โอ้
ข้างในก็จะมีแบบว่าห้ามใส่ชุดที่แบบไม่สุภาพเรียบร้อย
ทุกคน ครับผมอันนี้เราถูกต้องแล้วนะ ทุกคนข้างในจะเป็นแบบนี้ แต่เย็นอยู่นะ เย็นมากนะครับทุกคนแบบ ให้ดูอันนั้นอันนี้เป็นธงไหม
อันนี้ก็จะเป็น ท่านปู่โสมนะคะ ก็จะมี ท่านปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็จะมีทองนะคะ เฝ้าเงินเฝ้าทอง
นี่ไงปู่โสม
อันนี้ก็จะเป็นชุด
เขาเป็นใคร
บูชา
คนจริงเหรอ เขาเป็นนางคุณ
ไม่ใช่
ทุกคนเราไม่ค่อยมาแต่เราจะเข้าไปดูมีอะไรบ้างข้างใน
ปอน
พระมหาจักรพรรดิ
ปอนอยู่ไหนลูก
ณ บ่อน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็เขาห้ามสัตว์เขานะครับ
กับพญาอนันตนาคราช
โอ้ทุกคนเขามา
คุ้มครองโดย สมเด็จองค์ปฐม พระมหาจักรพรรดิ
อันนี้เป็นร้านขายของนะครับ
ข้าแต่พญาอนันตนาคราช
บูชา
ผู้ทรงฤทธิ์ สถิตณทิศบูรพา
ทุกคนสวยมากสวยมากเลยนะครับ
ขอน้อมกายน้อมใจบูชาท่าน ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกหลาน
ทุกคนจริงๆผมไม่เคยเห็นอยู่ในชีวิตเป็นแบบนี้ให้ดูข้างบนด้วย
มีโชคมีลาภ มีเงินทองเข้ามา
อันนี้เป็นภูเขานะครับ
อย่างอัศจรรย์ ต้องการสิ่งใด ที่เป็นไปเพื่ออัตภาพ ในการดำรงชีวิต ขอให้ได้สิ่งนั้นๆ ไม่อดไม่อยาก
อันนี้คืออะไรวะ
ไม่ยากไม่จน
อันนี้คือเป็นท่านยม
สมดังเป็นลูกหลาน
ท่านยม
พญาอนันตนาคราชด้วยเถิด
ท่านยมบาล
ทุกคนขอโทษนะครับผมไม่รู้จักเกี่ยวกับอันนี้นะครับ
สาธุ
แต่ผมให้ดูเฉยๆ
สาธุ สาธุคุณโยมค่อยๆหย่อนลูกแก้วลงในบ่อน้ำลูก แล้วนำพานบายศรีคืนเจ้าหน้าที่หรือว่าจะถ่ายรูปไปก่อนก็ได้นะคะ
สอง
สำหรับคุณโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะเทน้ำมนต์ลงในบ่อนะลูกก็ร่วมบุญได้นะคะขวดละ10 บาทนำไปเทลงในบ่อหรือว่าจะเอากลับบ้านไปอาบไปดื่มได้ค่ะ
วันไทยดูครับผม ทุกคน สวยมาก ทางเราก็อันนี้เป็นภูเขาแล้วก็ข้างในเป็นภูเขา มีน้ำอันนี้ โอ้ว่านี่ข้างในมีเป็ดปะเนี่ยเป็ด
เป็นลูกแก้วพญานาค
อ๋อ
การถวายลูกแก้วในรอบต่อไปจะเริ่มขึ้นอีกประมาณ5 นาที
อะไรครับ
อันนี้บายสีแล้วก็เป็นลูกแก้วเอาไว้อธิษฐานขอปู่
อาทีไปไทยนะ อ๋อโอเค
แล้วก็เราก็โยนลูกแก้วลงไปในแม่น้ำ
โยนตุ่มต้องลงไปในน้ำเหรอ
คำอธิษฐานเดี๋ยวรอแม่ชีอีก5 นาทีใช่ไหม
โอเค
ถ่ายรูปให้หน่อย
อันนี้เราจะใส่ในน้ำเหรอ
ใช่เราจะอธิษฐานในลูกแก้วแล้วก็เอาลูกแก้วลอยโยนลงไปในน้ำ
โอ้ลูกแก้วลงไปน้ำนะโอเค งวดมาก่อนก็มีคน ลูกแก้วลงไปน้ำนะครับทุกคน นี่แบบนี้ ครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปก่อนนะ
ครับผม
ถ่ายรูปมีสีแดงด้วย
อันนี้เป็นทางออกนะครับ ผมกำลังจะออกไปแล้วครับโอ้ ทุกคน ออกจากภูเขา ใบอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน ออกแล้ว ออกมาแล้วจ้า